จนย่อย
สาวยอด สาวยอดตัวนี้
บ่ต้องไปบอกเลยว่าซื่อว่าจังไดนะครับเนาะ แต่ว่ากันขึ้นมาปุ๊บพี่น้องสิรู้ทันทีว่าผู้นี้เป็นผู้ใดครับ เอาจังซี่กันแล้วกันอาจารย์ขึ้นผู้ไทยมาเลย
ว่า
เพราะว่าสกลนคร ภูพาน เพิ่นมัก
สาวยอ สาวยอ สาวไทย เฮ้ย
อ่ะ พอทีนี้นะ เราก็จะเจ็บหัวคอย โอ้ หัวเข่า
เฮ้ย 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 ศิลปินสาวสวยครับผมพี่น้อง
ป๊าด ไปเห็นหน้าเพิ่นเลย เพิ่นงามครับพี่
ใส่ ใส่คนนั้นน่ะ ป๊าด เอามาขาวกันเนาะ
บ่าวผู้ฟังลำเอ้ย
สวดสวดเลยพี่น้อง กำลังมา อันนี้แม่มาก่อน แม่มาก่อนนี่เนี่ย ลูกท่านมาบ่แม่ เอาลูกขึ้นมาเลยครับ เอาลูกขึ้นมาเลย เอาลูกขึ้นมาเลยครับ เอาลูกขึ้นมาเลย เอาลูกขึ้นมาเลย
เดี๋ยว เศร้า เศร้า
มันเหี่ยวอยู่ มันเหี่ยวอยู่
เศร้า เศร้า ลูกอยู่ไส
อาสาวสวยไหมครับ
หนูนี่แหละค่ะ
สวยนี่แหละ สวยจนแดดออกกันรุ่นนี้
โอ้ย คือ สุขเสมอมัน เสมอมันคือแจ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ไปพุ่นกินปลา มาพี้กินข้าว
ไปพุ่นกินเหล้า
ไปพุ่นเผาเหล้า มาพี้จูดเฮียนถิ่มแมงด้วย
ที่ว่ามันไปพุ่นกินเหล้า มาพี้ดมกระป๋อง
โอ้ เห็นหนูบ่
หนูบ่ครับเนี่ย
นี่แหละหนูเนาะ
มันคือหนูย่วงแต่เป็นตะขิวแต่เจ้าก็เลย
นางไอสองสมัยผู้นี้นี่
บางเขาเจ้าส่งรายการมาให้เขาเจ้าคือแบบสาวสวยมาจากภูพานคือว่าซั่น
เอ้า ตะกี้มันงามอยู่
ให้ถามเนี่ยครับ ให้ถามเนี่ย
ถาม ถามซะพี่
อันเป็นผมนี่คือห้างแห้งครับ คือจะมีแต่หมากฝรั่งติดเนี่ย
ที่แรกก็สาอยู่ดอก
สาได้สั้นไล่บ่
สาไปสามาจังได๋มันบ่เห็นมันแสบตา สาวไปสาวมาไปถึงน้ำยาล้างห้องน้ำงอกเบิดโลด ดีเปียงมันบ่กัดหนังหัวพร้อมอะ
ดีตัวบ่สาตั้งไต่น้ำ
ศิลปินหลายคักเนาะ แต่ว่ามีแต่ผู้เฝ้าเฝ้า
เอาไม้นี่ซะมันจังดัง
คันเฝ้าสิมาหาแม่มันหยังคำเฝ้าอ่ะ โอ้ย ผู้ใดก็เฝ้าเฝ้าเฝ้า
เอาผลงานหลายครับ ผลงานหลาย
ตอนนี้สาธิต ทองจันทร์นางเซเวอยู่ จับมือหน่อยล่ะ อยู่ดีมีแฮง
จริง
ยายนั่งอยู่ข้างหลังตั้งแต่8 โมงเช้า
ป้าโถ
ยายผู้นั้นมาก็ว่าให้หนูขึ้นก้อนหนูเฝ้าพะนะ
สะพ่อหมากเบิดกระตาเลยแม่เนาะเขียวข้างใน
ผู้นี้มากะว่าให้หนูขึ้นก้อนหนูเฝ้าพะนะ
หนูอีกแล้วครับ
เฝ้ามึงมาหาแม่มึงหยังเฝ้า มึงสั่งบนอนอยู่เฮียนพุ่น มีแต่ผู้งานหลายๆหากจะมีงานจะสูติกูว่ามีงานตี
เจ้าก็มีคือกันละงานนะ
เมื่อแรงนี่กูก็มีสองงานเดี๋ยวกูสิบอกให้
ไปร้องเพลงดิครับ
บ่
ไปใส่ฉัน
ไปตั้งบุญคุณเฮียนนี่ล่ะ
โอ้ย ว่ามันเป็นล้ำสินี่
บ่งานที่สองยังจังก็นั่นอีก
ตั้งบุญคุณบ่
บ่
เยี่ยงที่วันนี้
เอาแนวกินแรงไปให้พระ
มันจีบาปไม่ยังกันไง
บาปจังไดหมอเขาสั่งไว้ว่า
ว่าที่ไหน
ยาตัวนี้
เออ
รับประทาน
เออ
หลังอาหาร คันบ่กินเขามันสิแสดงยาได้ที
เอาก็มีแต่อาหารเช้าได้หรอยะ
บ่
มา
เป็นโรคกระเพาะ
เช้ากลางวันเย็นบ่
เมื่อ แต่ว่ากะยายก็ดูแลสุขภาพดีดอกจังได้มาน้ำลูกน้ำหลานจังสี่ได้น่ะ
เออช่วงๆแข็งแรงอยู่ดอก
เมื่อก่อนนี่ก็ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพไปหาหลานบ่ครับ
บ่ไปตรวจเอดส์ตรวจความดันตรวจเบาหวานดีใจดีใจหลายบ่พ่อ
ไปหา โอ้บ่พ่อโลก
บ่พ่อหมอบ่อยู่
โอ้ย
กลับขึ้นมาสารคาม
เออ
กลับขึ้นมาบ่นี้ไปหาหมอมือลุ้นมา โอ้ยขอบคุณหลายๆพ่อเจ้าขึ้นรอแท้เจ้ามาผู้เฒ่าบ่
เย้ เบิ่งสังขาร
ยายก็เลยกลับมาบ่ระบือ
ไปหาหมอคือเขาบอก
มาหาหมอ
เออ
หมอวัดอันนั้นวัดอันนี้หมอว่ายายพะนา
เออ
อันเจ้าเป็นโรคหลงหลงลืมลืมเด้อพะนา
ลงลืมแบบนี้
ก็เลยเอายามาให้กิน
โอ้อาศัยมืออาศัยมือไปลูก
ตอนนี้หายแล้ว
หายจากเป็นโรคแล้ว
บ่ยาเอามาเมื่อวานนี่หายแล้วหลงมองหลงลืมไปแล้วล่ะเจ้าก็
หาเลยว่ามันจะได้กินบ่พวกกู จะได้กับชิบตีหอยจริง
ลา ให้แม่ยายร้องจากเพลงเนี่ยลูก
ที่เราเพลงอะไรยาย
เพลงของเจ้าของนี่ล่ะ
เอา เกิดมาทำไมนะอาจารย์เพ่งน่ะ แมนปะ
มึงกระเฉกกูร้องไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
แมนปะ
มึงกระจังบ้าบาเด้งดึงให้กูแน่
เด้ง
ปัญหากูสิร้องเด้งดึงมึง
เด้งดึง
เด้งดึงกูแล้ว
รถโรงพยาบาลทาอยู่หน้าวัดนะครับมันเด้งดึงอ่ะ
เด้งมันคนละเด้งดึง อันนั้นของเด็กน้อยเรียน
เออ
ตามหาไอ้ตัว
เดี๋ยวทาดนตรีกัน ทาดนตรีกันไหม
อาจารย์แม่มันยังซาปาน
เดี๋ยวเอาขี้แผ่นเลยนะ
เจ้าฟ้าว
ฮะ
ให้ลูกหลานแม่ง่ายขึ้นมาซะก่อน
อันนี้ลูกหลานป่ะเนี่ย โอ้ยายสวัสดีครับ
ใส่
นี่ลูกหลาน
นี่ใส่เก่าเนาะมึงนี่เนาะ มาลาขึ้นมา อันละเอาบ่น่ะผู้ใดบ่เคยเห็นหีขึ้นมาหั่นน่ะ ยังเข้ามาใกล้ๆหั่นน่ะ
จะบอกเดี๋ยวหลวงพ่อคนออกมาเบิ่งสองเดือนเลย
อ้าวกระเบ้าไปแน่ละ โอ้ยหนีทอพ่อเขาบอกเป็กกระได
เจ๊สีพะนะเจ๊สีแล้วตายเลยได้ล่ะ อันนี้มันไม่เจ๊สีอันนี้เจ๊สอน
มาเอิ้นยายสียายสีเด้ให้มันตายซะอีนั่นน่ะกูว่าท่านตายเด้ เออเบอร์เกือบ เออ ละ ใช่ล่ะ มีจักคน
อีนั่นซื้อบางไหนอีพูดแรกซื้อบางไหนนั่น
ใช่
หลานเขาว่าหลานเหรอวะ
อันนั้นนี่เหมยหลิง
อีเมยลิงอันนี้เดีย
ใช่
นี่นี่นี่ทั้งหลังนี่
เกี้ยนกินหลัง
เกี้ยงเกี้ยงเกาะ
เกี้ยนกินหลัง
โอ้ลูกเครื่อง
ลูกเอิง
ว่ามันเป็นเกี้ยนบ่ปะนี่
เพราะมันเป็นเกี้ยน
อีนี่เด้อีนี่เด้
โอ้ย
อีนี่น้อย
หลายเด้อแม่ข่อยเด้อ
ขอบคุณครับ เอาขอบคุณไปแม่พัชรีกันนะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยเดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอวกูเอวลันปัดลันปัดลันปัด
ยังจะไปอะไร
เอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน
ลันมา
เสียงดัง ดังปัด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 สาธิตทองจันทร์พร้อมหรือยัง
โว้ย
พร้อมเลยครับ
พร้อมแล้วจีผู้ใดหัวจักเพลงปากกดอย่าคิดถึงแน่
เอาปาก